สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราจะมาพามาดูต้นเก็บเงินเก็บทองที่ผมปลูกมานะครับ แล้วก็นี่คือต้นพยุงนะครับ ที่ผมปลูกมาตอนแรกๆนะครับ นี่นะครับอายุประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ประมาณนั้น ดูต้นเก็บเงินเก็บเงินเก็บทองของผมสิครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับ ถือเคล็ดครับ ปลูกไว้ครับ กลับบ้านไว้เก็บเงินเก็บทองเข้าบ้านนะครับ นี่ครับกำลังแตกใหญ่มากครับผมตอนนี้ผมมาปลูกนิดเดียวเองครับ แต่ตอนนี้ดูครับ ความใหญ่ของเขาเป็นทิวเลยครับ เราก็ปลูกแฝกไปนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็เป็นครับ เก็บเงินเก็บทองของผมนะครับ สวยเลยครับ มองมาจากบ้านนี่เด่นมากเลยครับ แล้วก็ไปดูตะไคร้ครับทางนู้นก็สวยเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะพาชมครับวันนี้ ที่ของที่ผมปลูกไว้ นี่ครับ พอเราปลูกต้นเก็บเงินเก็บทองก็เริ่มมีผีเสื้อตัวเล็กๆนะครับเนี่ยบินนะครับ เขาอยู่ใน เราชอบความสวยงามครับ ไว้ล่อแมลงนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ฝั่งนี้ก็สวย <laughs> โอเค ผมจะพาไปดูมะกอกครับ ที่ผมปลูกไว้ ตั้งแต่เริ่มเริ่มนะครับ ตอนนี้ก็โตแล้วครับเนี่ย ค่อยๆใช้เวลาปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกวันละต้นครับ ขอให้ปลูกทุกๆวันครับ สิบต้น ยี่สิบต้น เราก็ปลูกไปทุกๆวัน นี่ฮะ นะครับ ตะไคร้ผม แตกก่อเยอะไหมครับ ตะไคร้นี่จะปลูกก่อนเขาเลยนะครับ แต่ก็โตงามมากเลยครับนี่ นี่ครับ ผมจะพาไปดูแฝกที่ผมปลูกไว้ตรงแนวคันดินสไลด์นะครับ นี่ครับ ก็สวยเหมือนเดิมครับ หลังจากที่เอาฟางมาห่ม ก็มีข้าวขึ้นเต็มเลยครับ นี่ก็เหมือนเรากันคันดินสไลด์ไปด้วยนะครับ เมล็ดข้าวก็ขึ้นนะครับ ก็เราตอนแรกเราก็เอาแฝกมาปลูกแฝกเปลือยนะครับ แต่ว่าเรารดน้ำไม่ทันนะฮะ หรือว่าแฝกไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เราเลยใช้ทุกวันนี้เราเลยแฝกมา เราก็มาใส่ถุงชำไว้ก่อนนะครับ ให้ประมาณสองเดือนนะครับ เราถึงจะมาปลูกเนี่ยครับ ผมปลูกแฝกเป็นทิวเลยนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ แต่ตรงนี้ผมจะปลูกมะขามนะครับนะครับ ที่ผมขุดไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นมะขามที่เขาขึ้นแล้วนะครับ ว่าเขาขึ้นกันแบบไหน นี่คือฝั่งหน้าที่นะครับ พระอาทิตย์ กับดูครับ นี่ฮะ พอเห็นตะไคร้ต้นอะไรก็เขียวเขาก็สวยดีนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เราปลูกแล้วนะครับนะ นี่ครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับ นี่ครับ เราตัดแต่งเรื่อยๆ เริ่มเขียวขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเป็นสองแถวที่สวยมากนะครับ เอาปลูกแฝกกันนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแตกนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็แตกเขียวนะครับ สองแถวจะดูสวยเลยครับ ค่อยๆทำไปครับ